It's black and white.
กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Tom and Jerry นะครับผมเป็นเกมในวัยเด็กของหลายๆคนนั่นเองซึ่งวันนี้เขาได้ทำมาเป็นเกมนะครับเหมือน Dead by Daylight เลยนั่นเองนะฮะซึ่งมีคนบอกผมมาว่าพี่มาควิดครับเนี่ยมันคล้ายๆ Dead by เลยก็คือวิ่งไล่จับนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมได้มาเล่นเป็นวันแรกเลยนะครับผม ซึ่งมันจะมีนี่ โหมดคลาสสิกนะครับคือมีแมวครับกับหนูนั่นเอง ซึ่งแมวนะฮะจะเป็นฝ่ายเหมือน hunter นั่นเองคอยไล่ แล้วหนูก็เป็นฝ่าย survivor นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเรา มาเล่นฝ่ายหนูนั่นเองนะฮะไป ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเกมนี้นะฮะแบบสนุกมากผมว่า เป็นเกมใหม่เลยครับของ mobile เลยนั่นเอง โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับตอนนี้เลยนะครับผมถ้าใครอยากจะเล่น ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในโหมดเตรียมตัวแล้วนะฮะนี่เราเป็นเจอรี่นะฮะ มี skill ด้วยครับนี่ปลุกใจ skill ติดตัวนะครับมีค้อนคอย stun นะฮะ บัตรความรู้นะครับนี่มีตัวละครให้เลือกด้วยเห็นไหมว้า ยอดตัวนี้เราจะเล่นเป็นเจอรี่สายนักสืบนั่นเองสายมาเฟียนั่นเองฮะ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ MaKvit นะครับผมใครที่ชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไป7วิเราไปลุยในเกมดีกว่า นี่ดาวเด่นนะฮะ MaKvit TV นั่นเอง นะ เจอรี่
Welcome to Tom and Jerry Chase.
เนี่ยครับมาถึงเราก็จะได้ ได้เป็นหนูหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะ เพื่อเอาไปสำรวจนั่นเองว่าชีสอยู่ตรงไหนนะ ครับนี่
The cat is on site.
ป่ะเดี๋ยวเราจะสำรวจก่อน โอ้ย เนี่ยแมวเราเจอแมวแล้ว นี่เมื่อกี้เราเจอชีสแล้วนะฮะถ้าใครเจอชีสนี่ถือว่าโอเคเลย นี่เราเจอชีสแล้วโอ้ย จุกอะไรจุกไปจุก of the king อะรู้จักเปล่า ไอ้น้อง เรียกใส่จุกอะไรอะไร อ้าวโดนพัง แต่ยังดีเราหาชีสได้2ก้อนนะครับ นี่เห็นปะเราสอดแนมไปแล้ว นี่เพื่อนเราก็ช่วยกันหาชีสนะฮะเนี่ยเหลืออีกห้องเดียวห้องข้างบน10วิสุดท้ายในการหาชีสนะฮะ น่าจะอยู่ข้างบนนะฮะดูทรงเนี่ย ไปเราเจอชีสแล้ว2ก้อนเนาะ เดี๋ยวต่อไปเรา เล่นเป็นเจอรี่แล้วไป
Move out and grab the cheese.
มาถึงครับเราอัพไปได้นี่เลย ใส่จุก ขึ้นยังไงดีวะเนี่ย นี่เพื่อนเอาไปแล้ว ไป คอมโบครับวิ่ง เพื่อนเจอชั้นบน ไปช่วยเพื่อนดีกว่านี่ฮะพอเราได้แล้วใช่ปะเราต้องมาช่วยเพื่อนดันชีสเนี่ยเห็นปะ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ผลักชีสนะฮะ เราต้องคอยช่วยเพื่อนเห็นปะไป
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ได้ละ 1 ก้อน ทั้งหมดมันจะ 5ก้อนนะครับผมไปเราไปช่วยเพื่อนกัน เพื่อนแยกไปแล้ว ไปเพื่อนไป เราไปขนชีสกันดีกว่าไป เพื่อนมันฉลาดนะเนี่ยดูเอาวางให้เราขน นี่เราก็ต้องรีบขนนะฮะเดี๋ยวแมวมานี่แมวมันไปวุ่นอยู่ชั้นบนเห็นปะ ทุกคนดู มันไปวุ่นอยู่ห้องนอนใช่ปะ นี่เราอัพ passive ไปเลยครับ ไป
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
เราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า ไป วิ่งครับวิ่งสายวิ่ง อีก2ก้อน เราไปช่วยเพื่อนจูดีกว่าปะ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
ไป ชิบหาย ร้อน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  นี่ฮะ ถ้าเลือดเราจะหมดนะฮะเราดื่มพวกนี้ใช่ปะ เลือดเราจะเพิ่มเว้ย นะเนี่ยเลือดเราเพิ่มแล้วเราก็ช่วยเพื่อนเห็นปะ3แรง ช่วยกัน
A wall cat has appeared.
ทุบไปเพื่อนเพื่อนเอาเลยเพื่อน combo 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 เฮียมันมาแล้วมันมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ทุบไปดิทุบไปดิ นี่เราชนะครับเราต้องทุบกำแพงให้แตกนะฮะ ดีนะฮะเมื่อกี้หนูมันไล่แมวมันไล่เรานะฮะนี่ เรา MVP ไง สุดเลย มาครับมาต่อแมตช์ที่2ดีกว่าปาเรามาเป็น hunter นั่นเองหรือแมวนั่นเองนะฮะปา ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ฝากกดด้วยนะครับผม ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ MaKvit นะครับ นี่วันนี้เรามาอยู่ในโหมด Hunter นั่นเอง ที่เราเล่นเป็นแมวดำนะฮะอาวุธของเขา คือฝาถังขยะ <coughs> มา ดูซิเราจะเคลียร์หนูได้สักกี่ตัวเนี่ย <coughs> เรามันสายจุกอยู่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมไปตัดไป ใครที่อยากเล่นก็สามารถเพิ่มเพื่อนมา ได้นะครับผม
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ไป
A robot mouse is on site.
โอ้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  ตัวกับดักตัวเองเฉย มาเราต้องไล่จับหนูให้ได้ โดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ อะไรน้องอะไรน้อง เอาเดคิดว่าจะลงเหรออะลง
A mouse is on site.
มันกลับไปแล้วทุกคน กำจัดหนู3ตัวปฏิบัติการเริ่มครับ
The mice have picked up some cheese.
เฮ้ยเจอชีสเจอชีส เจอชีส
The mice have picked up some cheese. The mice have pushed one wedge of cheese through. The mice have picked up some cheese.
มันช้า ไปว่ะ เอาสิเอาสิเอาสิ
The mice have picked up some cheese.
อ่ะมา มาสิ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  ก็มาดิครับ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
ไอ้ที่แม่ง เนียนตัวหนึ่ง โดนตัวหนึ่งแล้วจุดนี้ เหลือชีสสอง
The mice have pushed three wedges of cheese through.
ตัว มีชีสก้อนนี้อยู่นะฮะ ก็มาดิเอามาดิก็มาดิครับ ก็มาดิครับกูไม่ให้ไปอ่ะดูดิเอาดิเอาดิเอาดิ มันก็ไปไม่ได้อ่ะ จูก็จูอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะ เฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับ หนูสามตัวเหลืออีกตัวหนึ่ง มา มันเปิดประตูแล้วนั่นไง
A mouse has been rescued from the rocket.
ก็มาดิครับ คนละห้องไปคนละห้องไป
A mouse has been rescued from the rocket. A mouse has been dispatched.
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
อ้าว
The mice have picked up some cheese.
เจอเจอ เอาล่ะไป มัดครับมัด
A mouse has been rescued from the rocket.
จากช่วย เพื่อนอะไปอยู่
The mice have pushed 4 wedges of cheese through.
แทน <coughs>
A mouse has been dispatched. The mice have picked up some cheese.
ไปเหลือตัวสุดท้ายครับหนู เราต้องไม่ให้หนูมันได้นะฮะ ลงชั้นใต้ดินว่ะ <coughs> ทุกคน ไอตัวมีชีสลงชั้นใต้ดินว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทุกคน ก็มาดิก็มาดิอ่ะก็มาดิ ก็มาดิอ่ะอ่ะก็มาดิอ่ะก็ไม่ให้ไปด้วยมา ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ดีเลยขึ้นไป เดี๋ยวก็ขึ้นไปข้างบนยาวๆน้อง ถ้างั้นน้องก็อยู่ยาวๆกับพี่เลย
Oh, forgive me, good cat.
มา เพิ่มเลือด
A mouse has been rescued from the rocket.
เข้ามาดิเข้ามา อ้าว กูเหลือมึงแล้ว เหลือมึงแล้ว เหลือเรา เหลือเราอ่ะ เหลือเราก็ตายสิครับ อย่างนี้คุณก็ตายสิครับ มัด
Oh, <laughs> spare me, boss.
<laughs> แมวชนะครับทุกคน โอ้โห แมวมันเข้มฮะ รอบนี้ ใครที่ชอบแนว คล้ายๆ Dead by Daylight นะครับ ก็ลองมาเล่น Tom and Jerry นะครับผม ซึ่งเพิ่งเปิดเกมได้ไม่นานนี่เองนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้MaKvitด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในสัปดาห์หน้านะครับผม ในวันนี้MaKvitขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ฟิว